สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ตลาดพลูจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ ผมพามาเดินตลาดตอนเช้านะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองขอนแก่น ฝั่งนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ ฝั่งนี้เป็นอาหารสดนะพี่น้องอาหารสดทะเลนะครับ นี่มีกุ้งความ กุ้งสดๆราคาบ่แพงนะพี่น้องราคาถูกๆเลยครับผมเนี่ย โตเป็นๆเลย มีปลา โอ้อาหารปลาหลายแห่งฝั่งนี้พี่น้อง ตลาดเช้า พา เขาเดือนมาหาอย่างเลาะซื้อกับเขาว พี่น้อง ข้างนี้ก็จะเป็น ทะเล บรรยากาศดีครับมันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หาผัก โอ้ผมโทรมาแต่ใดคืองามแต่ มีไก่ มีผักนางอ่างหยา อันนี้หมากยังแม่
อันมะกอกครับ
หมากกอก
มะกอกดิบมะกอกสุกมะกอกอ่อน
มีส้ม
กอกสุกก็มีกอกอ่อน
อันนี้สุกบ่นี่แม่
อันนั้นพวกนั้นสุก สุกบ่มพี่เนาะบ่ได้บ่มเลยแหม่มันต้องเลี้ยงเอาเองมันต้นมันแก่แล้วมันเลี้ยงเอาเอง
ผู้ใดมักกินส้มนะครับผมนี่
เลี้ยงออกเลี้ยงออก
กอกว่าซั่น
มันเป็นสุกกอกมันแก่
ตลาดพลูนี่มาเช้ามาเอาเลยได้ครับพี่น้อง
แต่มันบ่หอมเด้
ผักนางอังหยาผักติ้วก็มีครับขา โอ้ผักมีแต่สดๆงามๆเลยพี่น้อง นี่เป็นหมกถั่ว ถั่วผักถั่วราคาถูกว่าคือหลาย มีหลายซอยนะพี่น้องนะ ผู้ใดเข้ามาก็ ย่างให้หมด <laughs> ฝุ่นเพิ่นกั้นใหม่ๆเลยงามๆเลย โซน หน้า มันมีสองโซนพี่น้องอีกโซนหนึ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวพอบอยพาไปเบิ่งนะครับผม หมากนาวลูกละ2 บาท นาวเหลือไหม เอาไว้โอ้
เหลืออยู่ลูกสองลูกนี่แหละเอา
งามๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเลือกให้ นี่ เลือกกิน
อากาศนี่ใส่
มาเอาโลนึงเดี๋ยวเอาไปโลเลยแม่ มันได้หมด
ที่มาสดๆเลยลงสดๆเลย
ประเทศไทยมันสิเหลือแต่ประวัติศาสตร์ คนไทยมันสิเหลือแต่ประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้เข้ามาระบบ มีลูกสองลูกสามเขามีคน
โซนนั้นก็สิออกไปหน้าสภ.ลงไอ้หน้าโรงพักแล้วพี่น้อง เบิดนะครับ เดี๋ยวเดินทางเขาอีกซอยนึงครับซอยเสื้อผ้า ประมาณนี้พี่น้องนะครับอันนี้เป็นปลาเนื้อปลา ปลานิ่นสดๆ จะได้มาทอดมาต้มมา เผา ของหวานก็มีพี่น้อง
ปวดหลายมือเดี๋ยวก็จะกินไข่ หรือว่าไม่กินอัน
ปลาสลิดบ่แม่
สามจานสี่จานร้อยก็ได้มาเอา
โอ้
อันนี้สามจานร้อย
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
หลายลูกทอด
ของหวาน
พอลงของให้แม่แดงเสร็จขึ้นล้างเปล่า
ผลไม้
แม่ค่ะร้อยเดียวเอาเครื่องนึงก็ได้เอาเครื่องนึงนะ
แต่ยังว่าลืม จะต้องกันว่าจ้ะ
ของแห้งก็มีไปซั่น ทางนี้เป็นหมูยอ
ลูกไม่ใช่น่ะละเบา ลูกย่ายน้องสาวแต่ละเบา
โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าพี่น้องข้างหลังข้างในจะเป็น โลมใจทุนนะครับ ขายคือกันเบิดแหละพี่น้อง แต่ว่าของมันหลายครับยามมื้อเช้า
เจ๊มีบัวลอยไข่หวานไม่ กินทุเรียนแล้ว
อะไรดีจ๊ะ
ของทอดไก่ทอด เห็ดเผาะพี่น้อง กองจุนพูนเลย
ยางมา
สะออนแฮง เห็ดเผาะยังเนี่ย
เพาะหนังจ้ะ
เห็ดเผาะหนังคือกันบ่เนี่ย
คือกันอันนี้จะล่างก็บ่ล่าง
อ๋อเห็ดเผาะหนัง
งามเลยนี่สวย
อันนี้เห็ดเผาะหนังพี่น้อง บอกไว้เลยนะครับ งามเลย ข่าอ่อน อันนี้ก็หน่อไม้ ร้านนี้เพิ่นคือห่มดีแท้ อาหารลาว กับข้าวอีสาน ต้มส้มหมู แกงหน่อไม้ นี่ไง เขาเดินมาเห็นมาละ <laughs> ตัวผู้มีบ่
มาราขายเท่าไหร่จ้ะ น้ำใหม่โล40 แม่ค่ะ
เอา
ได้หลายบ่ทั่วผู้
ย่างแบบทะลุร้านผักสดไปเลย โซนนี้ อะไรถั่วพูไหม ทางนี้ก็สิห่างๆตาคนหนึ่งนะครับแต่ว่าข้างในก็มีนะครับข้างใน เดี๋ยวบ่าวบอยพาย่างอ้อมครับมัน นี่ไงเดินมาละ มาละขายยังไงครับเนี่ย
โล40ลูก
โอ้เอาสักครึ่งโลเลยวะแม่
ได้ครับผม
ครับ ครึ่งโล
ทั้งหลอดทั้งว่าพูดดี
เอา สะระแหน่นำ
คะน้าก็มีได้ลูก เจ้าเดียว
ผักสดผักงามแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไหนล่ะลูกว่า
โอ้สะระแหน่คืองามจัง
ฮะ
สะระแหน่ สะระแหน่ขายอย่างไรเนี่ย
สะระแหน่เดียวเท่าไหร่ครับ ถ้าเอา10 บาทหรือเอาแบบครึ่งโล เอา10 บาทไหม 10 บาท
10 บาท โอ้ใบตองยังอยู่ตัวนี้ หาพี่น้องมาอยู่นี่หลายปีบ่หางยางหาใบตองบ่พ้อ <coughs> ดอกงามเลยครับ ใบตองเอาไปห่อส้มห่อโรตีครับหมก โอ้ม่วงก็มี <coughs> ส่วนนี้เป็นผักคือกันมีแต่ผักเนี่ย
เท่าไหร่ก็พี่ข้าวคั่ว
หอยขม
เจ็บแบบนี้ขอให้ฉันคนเดียว
หอยจูบ อากาศ <laughs> ครึ้มแฮง มาสุดก่อนมีอึ่งบ่ฮู้ว่าช่วงนี้อึ่งสิยังบ่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าหาเห็ดบ่พ้อเห็ดปวก เขามันมีเห็ดปวกว่างพี่น้อง ปลาของแท้ครับนั่นคือ
โลเนี่ย5 โลจ้า อันเจ้าอันเขามาให้กงเจ้า
ไปหาทุเรียนเถอะ ต้นผลไม้ทางนี้จะมีทุเรียนขายครับพี่น้องโอ้รถเพิ่นนี่เขา รถจ้างหลายแฮง หอมๆเลย ทุเรียน
รับประกันหวานมันทุกลูกเลยค่ะฉีกกินตรงนี้เลย
<laughs> โล150
ได้บ่บ้าน
โอ้หอยหลาย
ตัว
สุดประมาณนี้แหล้วพี่น้องตลาดพลูนะครับผมฝั่งอันนี้เป็นฝั่งที่สองนะครับ ครับ บรรยากาศ ถ่าย ยามมื้อเช้าครับ ตลาดพลู
พี่จะเอาสายใยใจ มาสานเพให้กล่อมหัวใจเจ้า
แต่ว่ามีอยู่ข้างหน้านะพี่น้อง
นอ
มีซอยข้างหน้านำ
น สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อน ให้เจ้านอนฝัน
ข้างหน้าก็มีนะพี่น้องนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เขามารับชมครับบ่าวบอยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นำแล้วกันนะครับพี่น้องครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยซอยจุ๊ตลอดมานะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าคลิปหน้าเราจะไปถ่ายตลาดใดมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ